สวัสดีครับ Ice Leemang คนนี้คนเดิมเองครับ ตลอดเวลาเกือบ หก ปีที่ผ่านมาครับ เราได้รู้จักกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กลุ่มหนึ่งครับ ที่เขาได้สร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความทรงจำดีๆ ต่างๆ มากมายครับ ทุกเหตุการณ์ทุกความทรงจำดำเนินมาจนถึงวันนี้ครับ นี่คือการดู เอ็ม วี ไปพร้อมๆกันครั้งแรกครับใน KazeWoMatsu ความทรงจำในสายลม มีอะไรพูดมากมายแน่นอนเชื่ออย่างนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันครับ ถ้าเราพูดน้อยให้รู้ไว้เลยนะว่ามันมันมีเรื่องจะพูดเยอะเกินไป เรือใบเนาะตามเนื้อเพลงทุกคนได้ฟังเพลงกันไปแล้วนะตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนาะสวยจังโอ้เพิ่งได้เห็นกระโปรงชัดๆจะเล่าอะไรใน เอ็ม วี ตัวนี้
มันนึกไม่ออกเลยเมื่อกี้นี้
อย่างเป็นทางการครับ ปิ๊งครับ
ที่ฝันไว้ลืมไปหมดเลย
อืมอ๋อ
ทำไมจู่ๆมันก็หายไปไหน
ไอ้ มันคือกล่องความทรงจำนั้นหรือ
ก็ความทรงใจมันไม่เคยถ้าฉันย้อนกลับไปวันนั้น
เข้าใจถูกไหม โอ้
ดังเช่นแสงทองแสงของดวงตะวันได้คงจะตีลับตาลงที่ตรงนี้ก็มีแค่ฉันนะสิมันก็มี
สวยมากสวยมาก อืม เฮ้ยมันเริ่มมีรายละเอียดเยอะขึ้นโอ้อ้าวนี่แหละคือสิ่งที่ตามหาอยู่โอ้เหมือนเป็นภาพเบื้องหลังเลยเนาะเพลงนี้ในบล็อกยี่สิบกว่าคนก็แปลกอยู่กันนี่ไล่เรียงกันไปอย่างเห็นได้ชัดครับและเป็นปิ๊งแกงเจิ้นนะนี่ทำให้หลายเพลงลองครบถ้วนดีภาพพวกนี้มันเก่าขนาดไหนอะคุณโอ้
ทะเลสงบไม่มีลมพัดไว้ฉันทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อโอ้มันครบทุกอย่างจริงๆอะว้าวผมจำชื่อน้องไม่ได้อะแต่ว่าเราก็รู้นะว่ามาจากไหนอะนี่แหละครับโอ้รู้เลยเขาจะโผล่มาไหม <laughs> แต่นี่แหละต้องมาติมกับฟ้าใสเลยจริงๆเพลงนี้ตอนที่ประกาศวันนั้นดีใจมากที่มันออกมาเป็นลาตินกับฟ้าใสอะจำยังจำโมเมนต์นั้นได้อยู่เลยนี่เพลงโปรดเราเอง ทั้งหมดนี้อยู่ใน mood and tone ของเพลงนี้ที่ดีมากๆเลยนะ คือเราอาจจะพูดเรื่องเพลงน้อยเพราะว่าเรื่องเพลงมันจบไปตั้งแต่เมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ โอ้ จริงมันง่ายมากเลยนะ ว้าวดูสิ โห
เป็นยังไงบ้าง
อุ้ยนั่นว่าแล้วมันต้องมีอย่างนี้แน่
เราเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนอยากรู้จักน้องๆแล้ว เราจะให้น้องๆมาแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
คนลุกคนลุก โอ้ เท่มาก โอ้โห คุณนี่คือ เอ็ม วี ที่ตั้งแต่ React มาพูดน้อยที่สุด เฮ้ย โห โห พี่เอาสุดมาก โอ้ถูกต้องเลยอ่ะ ภาพบรรยากาศเดิมๆเราคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดี โห โห นี่พูดอีกทีว่านี่คือ เอ็ม วี ที่พูดน้อยที่สุดจริงๆ คิดยังไงวะ ว้าวแล้วใช้สถานที่ได้สวยงามมาก สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วพวกเธอก็คือคือเด็กสาวคนหนึ่งที่ มีชีวิตเป็นของตัวเองไปใช้ชีวิต ตามเส้นทางกันต่อทุกคน อืม โห นั่งรถกลับ อือหือ ทุกคน ไม่รู้นะว่าตอนที่ทุกคนดูครั้งแรกมัน มันเป็นอย่างไรบ้าง แต่ตอนนี้หลายๆอย่างมัน โห แล้วเธอก็กลับมายืนที่หน้าประตูท่าแพอีกครั้ง เมื่อกี้มันมีหลายความรู้สึกที่เกิดขึ้นครับ หนึ่งคือมีความสุขมาก มีความสุขที่เราได้ เห็น อดีตความทรงจำหลายๆอย่างที่ ที่เราเองในฐานะแฟนคลับก็ได้ผ่านมาร่วมกันกับพวกเขาเหมือนกัน เพลงต่างๆในสัญญาของการเป็น center การติดเซมครั้งแรก ชุดต่างๆ แม้แต่แค่ไมค์ตัวเดียวก็ยังสื่อความหมายเลย เพราะทุกอย่างที่อยู่ใน เอ็ม วี ตัวนี้มันมีความหมายทั้งหมด ซึ่งซึ่ง หนึ่งคือเราก็คงพูดไม่หมด และสองคือถึงพูดหมดก็ไม่อยากจะพูดที่นี่ เหมือนกัน เพราะว่าความรู้สึกมันชัดเจนกว่า ในการดู เอ็ม วี ตัวนี้ครั้งแรก นี่เป็นเพลงที่เย็น แต่อบอุ่นที่สุด แต่จะบอกว่าความสุข ความอบอุ่น ก็คงไม่พ้นว่า มันก็มีความเศร้าเกิดขึ้น กับการที่อ่าทุกคนก็รู้กันดี ไม่อยากใช้คำว่านี่คือเพลงที่ทุกคนรอคอย เพราะว่ามันก็คงไม่มีใครที่อยากให้วันนี้มาถึง อย่างจริงๆหรอกเนาะ การเดินทางของเพลงนี้ ก็ยาวนานเช่นกันครับ ตั้งแต่วันที่เรารู้ว่าเพลงนี้ จะเป็นเพลงของรุ่นที่หนึ่งแน่นอนครับใจหนึ่งคือดีใจมาก เพราะว่า เพลงนี้เป็นเพลงที่เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากให้มันเป็นภาษาไทยนานแล้ว และทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่ามันคือเพลงของ CGM48 จริงๆ วันนี้มันมาแล้วครับ ดีใจมากๆ และที่สำคัญยังได้เป็นเพลงแรกของรุ่นหนึ่ง ซึ่งมันคือความขลังอย่างหนึ่งนะ ผมว่า แต่อีกใจหนึ่งครับแน่นอน ด้วยเวลาที่เหลือไม่มากนะตอนนี้ เราอาจจะได้เห็น performance ของเพลงนี้ ได้ใช้เวลาอย่างเป็นทางการกับเพลงนี้ไม่มากนัก หลายๆครั้งที่เรา react เพลงในนามของรุ่นต่างๆ เพลงเดบิวต์อะไรอย่างนี้ เราจะชอบพูดว่านี่คือเพลงของ รุ่นนี้อย่างแท้จริง แต่กับครั้งนี้เราจะพูดแค่ว่านี่คือเพลงของ CGM สี่สิบแปด รุ่นหนึ่งอย่างแท้จริง ไม่ได้ เพราะว่านี่คือเพลงของ CGM สี่สิบแปด จริงๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่เย็นสบายครับ ตั้งแต่ตัวบรรยากาศของเพลงและความเร็วจังหวะ ถ้าเราไปอ่านเนื้อเพลงภาษาญี่ปุ่นเราก็จะพบเลยว่า ว้าว เป็นเพลงที่สวยมาก คำว่าสวยหมายถึงอ่านแล้วเห็นภาพแล้วมันมี มโนทัศน์ที่ ที่เย็นที่ที่อารมณ์มันดีอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกได้คือ นี่คือเพลงที่พร้อมนำมาแปลภาษาไทย หมายความว่ามันเอื้อให้ใส่คำได้เพราะมากๆในภาษาไทย ถ้านำมาแปลอย่างลงตัวเชื่อเหลือเกินว่า นี่จะเป็นเพลงที่เพราะมากๆของ ซี จี เอ็ม เพลงหนึ่ง ซึ่งเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะได้ฟังกันเป็นเรียบร้อยละ อย่างแรกเลยเนาะกับการที่ได้ฟังนี่คือเพลงที่มีสี่ภาษาทุกคน ฮุกเดียว ญี่ปุ่น ไทย อังกฤษ และกำเมือง ว้าว ซึ่งนี่คือเสน่ห์ของ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ที่ห่างหายกันไปนาน เราไม่ได้เห็นกำเมืองมาในเพลงก็นานหลายซิงเกิลละ นะครับ ดีใจวันนี้ที่ได้ฟังกำเมืองอีก มันคือ ซี จี เอ็ม อ่ะ มันคือเสน่ห์อ่ะ เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าปกติเวลาผมฟังเพลง สี่สิบแปด ครั้งแรกก่อนจะมา react ถ้ามันเขาปล่อยก่อนเนี่ยนะ รอบแรกผมจะฟังแบบ เฉยๆ ไม่คิดเลย ฟังเอาเพราะฟังแบบไม่คิดเลยจริงๆ รอบที่สอง จะฟังแบบ ตั้งใจพยายามฟังเนื้อดูว่าฟังออกไหม รอบที่สามคือ ผมจะไปหาเนื้อเพลงที่เขาลงไว้ใน X เนาะ มาเขียนดูว่าตรงเนี้ยคิดอะไรบ้าง ซึ่งถามว่าผมทำไหม คราวนี้ผมก็ทำนะ ผมก็ทำ แต่ว่า กระดาษมันว่าง และก็มาคิดต่อว่าถ้าเรา ลองไม่หาเรื่องมันสักเพลงหนึ่ง มันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ อย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่าอยากใช้ โมเมนต์ตรงนี้ในคลิปนี้นะกันกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นมากกว่า ประกาศเพลงออกมาหลายคนดีใจมากครับ และคำถามต่อไปคือแล้วใครล่ะ ที่ควรจะต้องเป็น center ของเพลงนี้ กัปตันของเราก็เคยบอกครับว่าอ้อจะมีการโหวตกันภายในนะ และ center ก็ถูกประกาศออกมาในวันนี้ แต่แน่นอนครับพวกเราก็พอจะทราบกันได้ตั้งแต่เมื่อวันที่ผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องพูดอย่างนี้ว่า ปิ๊งคือนิยามของสาวล้านนา อย่างแท้จริง หลายคนจำได้ครับกับ โอกาสหลาย ๆ ครั้งที่ปิ๊ง express ความเป็นคนเหนือของตัวเอง แปลเนื้อเพลง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด เป็นภาษาล้านนา และกับผลงานล่าสุดนอกจาก center ของเพลงนี้เองแล้ว ยังมีการช่วยแต่งเนื้อเพลงภาษาเหนือ ฉะนั้นครับไม่มีข้อกังขาใดๆเลย ที่ปีนี้ได้เป็น center เพลงนี้ การออกแบบชุดของซีตา ที่หลายคนก็เชียร์เหลือเกินว่านี่เป็นแนวทางของซีตาได้เลยนะ เพราะสวยจริงๆ เมื่อกี้ก็แอบพูดไปตอน react เนาะ เห็นช่างเชื่อมของใครหลายคนครับที่นำภาพของสิ่งเก่าๆ มาประกอบกับภาพชุดเซมอันใหม่ ที่ดูคลับคล้ายคลับคลา ดูเป็นกิมมิคเล็กๆที่น่าสนใจ ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่ทีแรกหรือเปล่า แต่ว่ามันเข้ากันและสวยงามจริงๆ จนที่ดู เอ็ม วี อย่างที่บอกครับว่ามันมีสัญญาเยอะมาก อย่างที่อย่างที่ยังไม่ได้พูดไปก็ตั้งแต่น้องแมว ผมจำชื่อไม่ได้น้องใช่บลูซิเฟอร์ไหมเห็นตาสีฟ้านึกถึงบลูซิเฟอร์ก่อนจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เห็นกล่องที่เราต่างรู้กันดีว่ามันคือกล่องอะไร สุดท้ายตรงที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คงเป็นตอนท้าย เอ็ม วี เพราะสุดท้ายแล้วถ้าพวกเธอเป็นแค่เด็กสาวคนหนึ่ง ถ้าวันนี้ไม่มี CGM สี่สิบแปด พวกเธอก็เป็นเป็นอย่างเงี้ย ก็เป็นเด็กสาวคนที่ใช้ชีวิตของตัวเอง เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนาะ ในในหนึ่ง มันก็ดูเป็นสิ่งที่สมมุติว่าถ้าไม่ได้เป็น แต่ในอีกในหนึ่ง มันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ โอเค ถ้าให้พูดกันตามความจริง ก็คงไม่ใช่คำว่าธรรมดาแบบนี้หรอก แต่บางทีความธรรมดาแบบนี้แหละที่ที่เป็นพวกเธอ ไม่รู้สิ ชมคนคิดแล้วกัน ชมชมคนคิด ชมทั้งชมรุ่นหนึ่งทุกคนผู้วางไอเดียว่าอยากจะสื่อสารเรื่องนี้ออกมาให้กับพวกเราผ่าน เอ็ม วี ตัวนี้ เรื่องอื่นๆก็ผมว่าหุ่นโทนสวย ภาพสวย ชุดสวย ถ่ายที่สันกำแพงใช่ไหมอ่างเก็บน้ำอะไรผมจำชื่อไม่ได้เห็นคนพูดอยู่นะครับ นั่นแหละผมไม่รู้จะพูดอะไรละ มันคือการดูครั้งแรกอะทุกคนสุดท้ายแล้ว มันมีหลายๆเรื่อง จริงๆสุดท้ายแล้ว ผมก็ต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ สี่สิบแปด เสมอ ผมขอบคุณ สี่สิบแปด เสมอเสมอนะที่ทำให้ผมมีตรงนี้อยู่ หรือได้เข้าคณะที่ต้องการก็เพราะ สี่สิบแปด เช่นเดียวกัน CGM สี่สิบแปด ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ขอบคุณมาตลอดว่าเอ้ยขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กลุ่มนี้จังเลยที่ที่ทำให้เรายิ้มได้ในวันที่อาจจะท้อทำให้กล้าทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยคิดจะทำสุดท้ายนี้ครับคงไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้ละ เราเจอกันครับในคอนเสิร์ตสุดท้าย สถานีสุดท้ายเจอกันแน่นอน ไม่รู้ว่าจะเป็น vlog หรือเป็นอะไรไหมทุกคนได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าโอ้โห ผมกลัวมากๆเลยว่าวันนั้นเนี่ยจะ มีน้ำตาไหลอย่างเกิดขึ้น อ่ะก็ต้องรอชมกันครับวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe กันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ ใช้เวลากับเพลงนี้ครับ ประทับใจร่วมกันในช่วงเวลาสุดท้าย กันให้ดีที่สุดเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ คือนี่น่าจะเป็นการ React เอ็ม วี ที่หนึ่ง เรามองกล้องน้อยที่สุด กับสองคือเรา พูดช้าที่สุด เพราะว่ามันพูดไปแล้วมันก็คิดไป มันมีหลายอย่างที่ความรู้สึกที่มันตีกัน มันไม่รู้จะพูดอะไรดีจริงๆนะทุกคนพอพอเราเจอ เอ็ม วี ที่มันประทับใจหรือที่มันดีอะ เนาะ มัน ยิ่งเรื่องเนี้ย เรายิ่งเราดูแบบไม่คิดอะไรอะ เราดูแบบพร้อมที่จะประทับใจกับมันเสมออะ ผมว่ามันคือคือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ อยากให้ทุกคนลอง ลองแบบ ดูแบบไม่คิดอะไรเลย ดูเพื่อความสุนทรีดูเพื่อ ความประทับใจความอิ่มเอมความสุข ผมว่ามันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งอาจจะไม่ใช่แค่กับ สี่สิบแปด ด้วยซ้ำ ลองทำอะไรให้มันง่ายขึ้นเนาะอย่ามัวแต่จับผิด จริงๆครับ ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ